ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ Itv ฟื้น พิธาดับ เห็นใจพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ แต่ในความเห็นใจนั้นจะละเลยเมินเฉยต่อบทบัญญัติของกฎหมายไม่ได้ วันนี้ หก มิถุนายน เป็นครั้งแรกที่พิธาชี้แจงการถือหุ้น Itv อย่างละเอียดยิบ พิธาบอกว่าผมพร้อมสู้ความพยายามคืนชีพ Itv เพื่อสกัดกั้นพวกเรา จากหันรีหันขวางมาหลายวัน พิธาเริ่มจะจับทางได้ว่าต้องชี้แจงอย่างไร ความพยายามคืนชีพ Itv ความเชื่อนี้มาจากไหน ห้า มิถุนายน จาตุรงค์สุขเอียด คนเก่าคนแก่ของ Itv โพสต์ข้อความคล้ายกับสิ่งที่พิธาพูด ทวนกันอีกครั้งครับ วันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา ผมได้รับโทรศัพท์จากอดีตเพื่อน Itv ที่รับรู้สถานะ Itv อยู่ เขาบอกว่า พี่จอยรู้ใช่ไหมว่า Itv ชนะคดีกับสปน.และชนะคดีในศาลปกครองกลางแล้ว ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลปกครองสูงสุด อีกประมาณสองเดือน คือมิถุนายนก็หมายถึงเดือนนี้ จะมีคำวินิจฉัยมาคิดว่าน่าจะยืนพิพากษาตามอนุญาโตตุลาการและศาลปกครองกลาง คือชนะ ถามว่าแล้วยังไง เขาอธิบายว่าตอนนี้บริษัทยังไม่ได้ปิด เพราะรักษาสถานะในการสู้คดี มีเงินลงทุนเดิมอยู่ ตั้งแต่ถูกปิดสถานีอยู่ แล้วมีอะไรเกี่ยวกับพี่ คือถ้าชนะคดีแล้ว คือ Itv ก็จะได้สิทธิ์คืนมา เพื่อสนใจรายการ ตรงนี้หรือเปล่า ที่ทำให้พิธาบอกว่าจะสู้ แล้วใครพยายามคืนชีพให้ Itv ตามโพสต์ของจตุรงค์สุขเอียด คือคนใน Itv เอง ที่กำลังรอลุ้นว่าจะชนะคดี ชนะก็เท่ากับได้สิทธิ์คืน แต่คำแถลงของพิธา คนที่พยายามคืนชีพให้ Itv คือศัตรูการเมือง ที่คอยเตะตัดขาไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ครับ เริ่มจะซับซ้อน ถ้าเป็นตามนี้ก็แสดงว่ามีคนจ้องเล่นงานพิธามานานนมแล้ว วางแผนอย่างแยบยลให้บรรดานักร้องไปร้องกับกกต.ว่าพิธาถือหุ้นสื่อ จากนั้นก็วางแผนสร้างเรื่อง เพิ่มองค์ประกอบให้ดูสมจริงยิ่งขึ้น คำชี้แจงของพิธาบอกว่า ในรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น Itv เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีการตั้งคำถามของผู้ถือหุ้นบางรายว่า บริษัท Itv มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ ซึ่งเป็นการตั้งคำถามที่ขอให้ทุกท่านที่มีใจเป็นธรรมพิจารณาว่าเป็นคำถามมีความมุ่งหมายทางการเมืองหรือไม่ และให้ท่านตอบตัวเองว่า นี่คือพฤติการความพยายามฟื้นคืนชีพ Itv ให้กลับมาเป็นสื่อมวลชนใช่หรือไม่ รายงานการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัท Itv จำกัดมหาชน วันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ช่วงท้ายวาระที่ แปด รับทราบผลการดำเนินงานของบริษัทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานแจ้งว่าเนื่องจากวาระนี้เป็นวาระเพื่อรับทราบจึงไม่มีการลงคะแนน และเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นซักถาม ซึ่งในที่ประชุมมีผู้ถือหุ้นซักถามดังนี้ นายวิรัตคล่องประกิจ ผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเอง คดีความทั้งหมดจะจบสิ้นลงเมื่อใด และจะมีแนวทางจัดการกับบริษัทต่อจากนี้อย่างไร คำตอบ ขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุด และจากการคาดการณ์ของบริษัทตามกรอบเวลาของศาลปกครองสูงสุด พบว่า ศาลปกครองมักจะใช้เวลาพิจารณาคดีประมาณ สอง ปีครึ่ง ซึ่งตามข้อเท็จจริง สปน.ยื่นอุทธรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทจึงคาดว่าน่าจะมีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้หากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนตามศาลปกครองกลาง จะถือว่าคดีถึงที่สุด บริษัทยืนยันว่าบริษัทดำเนินการถูกต้องตามกฎหมาย และการที่สปน.บอกเลิกสัญญากับบริษัทเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ และคำพิพากษาศาลปกครองกลาง ก็ยืนยันเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้ในมุมมองของบริษัท คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่จะออกมานั้น ควรจะเป็นคุณกับบริษัท นายภานุวัฒน์ขวัญยืน ผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเอง ผู้ถือหุ้นจะเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างไร คำตอบ ในทางคดีความ บริษัทได้ยื่นเอกสารทั้งหมดต่อศาลปกครองสูงสุดแล้ว ผู้ถือหุ้นเพียงแต่รอรับฟังคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ซึ่งบริษัทจะแจ้งให้ทราบต่อไปเท่านั้น วาระที่ เก้า พิจารณาเรื่องอื่นๆ วงเล็บถ้ามี ประธานเปิดโอกาสให้ผู้ถือหุ้นถามคำถาม หรือแสดงความคิดเห็น ซึ่งในที่ประชุมมีผู้ถือหุ้นซักถามดังนี้ นายวิรัตคล่องประกิจ ผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเอง หากคดีความทั้งหมดจบสิ้นลง บริษัทจะมีปันผลหรือไม่ มีแผนดำเนินงานธุรกิจต่อไปอย่างไร จะเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกหรือไม่ หรือมีแผนจะชำระคดีคืนเงิน หรือมีแผนจะชำระบัญชีคืนเงินให้ผู้ถือหุ้นหรือไม่ คำตอบ ผลคดีเป็นจุดสำคัญที่สุด หากผลคดียังไม่ออก เป็นไปได้ยากมากที่บริษัทจะดำเนินการใดๆ ในขณะนี้อย่างในอดีต บริษัทเคยว่าจ้างที่ปรึกษาทางการเงิน หาแนวทางต่างๆให้แก่บริษัท แต่ก็ยังไม่มีทางเลือกใดที่เหมาะสม จึงต้องรอผลคดีให้สิ้นสุดก่อน หลังจากนั้น บริษัทจะพิจารณาทางเลือกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินปันผล การดำเนินธุรกิจหลักอะไรต่อไป หรือการชำระบัญชี โดยจะพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม และคำนึงถึงประโยชน์ให้แก่ผู้ถือหุ้นต่อไป นายภานุวัฒน์ขวัญยืน ผู้ถือหุ้นเข้าประชุมด้วยตัวเอง บริษัท Itv มีการดำเนินงานเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ คำตอบ ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ ตรงไหนที่พิธาบอกว่ามีความพยายามฟื้นคืนชีพ Itv ทั้งวิรัตคล่องประกิจและภานุวัฒน์ขวัญยืนมีสถานะเป็นผู้ถือหุ้น จะไปถามเรื่องอื่นทำแมวอะไรล่ะครับ ถามถึงอนาคต Itv ก็ถูกต้องแล้ว เป็นพิธาก็ต้องถามแบบนี้ ลองไปถามผู้ถือหุ้นบริษัทอะไรก็ตามที่โดนดองสิครับ อยากให้บริษัทกลับมาทำกิจการหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการ แสดงว่าผู้ถือหุ้นคนนั้นวิกลจริตแล้วครับ พิธาพยายามโทษคนรอบข้าง แต่หารู้ไม่ว่ากำลังไล่งับเงาตัวเอง เสียความรู้สึกกับนักการเมืองรุ่นใหม่ครับ ที่ไม่ใช้ความจริงเป็นที่ตั้ง พิธายกกรณีชาญชัยอิสระเสนารักษ์ แล้วตีคลุมว่าเป็นบรรทัดฐานทางคดีในคดีของตนด้วย อ่านคำพิพากษาของศาลละเอียดหรือยัง ชาญชัยถือหุ้นบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ เอ ไอ เอส สองร้อย หุ้น โดย เอ ไอ เอส ไปลงทุนกับ สอง บริษัท คือบริษัท Teleinfo Media จำกัดมหาชน และบริษัท Yellow Pages Commerce จำกัด ที่ชาญชัยได้คืนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เพราะไม่ได้ถือหุ้นสื่อโดยตรง แต่เป็น เอ ไอ เอส ที่ไปลงทุนบริษัทสื่อ ส่วนพิธาถือหุ้น Itv โดยตรง สี่หมื่นสองพัน หุ้น และเพิ่งจะโยกหุ้นไปเงียบๆ แค่รักษาการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนก็รากเลือดแล้ว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ